สวัสดีครับสาระดีๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการเชื่อมต่อ ทีวี สมาร์ททีวีของ panasonic เข้ากับอินเทอร์เน็ตนะครับ หลายคนก็จะเจอปัญหานี้นะครับ คือว่าเราเสียบสายแลนหรือว่าเราจะเชื่อมต่อแบบ wifi Wireless อย่างเงี้ยครับ ทีนี้พอเราจะเข้ามันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาบอกว่า มีเครือข่ายในบ้านแต่ไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ แล้วก็การเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ล้มเหลวนะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะลอง มาบอกวิธีแก้นะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คสถานะใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ลองใหม่ นี่นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้เลย ใช้สายแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ ตั้งค่า proxy นะครับ ตรงด้านบน ตรงนี้ลบลบทิ้งเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวด้านบนนี้ผมลบทิ้งนะครับ แล้วก็ด้านล่างใช้เป็น แปดศูนย์แปดศูนย์ นะครับ แปดศูนย์ แปดศูนย์ โอเคครับ แล้วก็ กดปุ่มย้อนกลับหนึ่งครั้ง แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งครับ ทีนี้ตรงตรงนี้ครับ ตรง ดี เอ็น เอส นะครับ ดี เอ็น เอส address นะครับ ใส่เป็น แปดจุดแปดจุดแปดจุดแปด นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างบนก่อน อันนี้มันจะเป็นค่าเราเตอร์ของเรานะครับ ตัวนี้คือผม fix ให้เป็น ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดห้า นะครับ คือเราก็เราเตอร์ของผมมันจ่ายได้ สามสิบสอง สามสิบสอง ไอ พี นะครับ แต่ว่าผมจะ fix เป็นหมายเลขห้านะครับ ใครจะใช้ตามผมก็ได้นะครับ แล้วก็ค่าต่างๆนี้ก็ตั้งตามผมเลยนะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะลองย้อนกลับอีกทีหนึ่งนะ ทีนี้จะลองเช็คนะครับ สถานะเครือข่าย เห็นไหมครับ มันจะขึ้น มันจะขึ้นแบบเครื่องหมายถูกแล้วครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปดู อย่างนี้นะครับ นี่คือมันขึ้นแล้ว ทีนี้ ก็จะลองเช็คดูนะครับ ว่ามันจะเล่นอินเทอร์เน็ตได้ไหม กดปุ่มย้อนกลับหนึ่งครั้ง กดสองครั้ง กดออกไปเลยครับ แล้วก็ลอง ทีนี้ก็ลองกดปุ่ม Netflix ดูนะครับ เดี๋ยวออกไปหน้าจอปกติกัน Home นะครับ เดี๋ยวผมลองเข้า YouTube ก่อนก็ได้
เปลี่ยนเลขศูนย์แล้วโอ้ย ปีนี้มากมันมาบ่หาย
YouTube นี่ก็เล่นได้ เล่นได้ไหมลองกดเล่นหนึ่งครั้ง
หน้าร้อนแต่ปูหอมเย็นสุดขั้วหมัก
โอเคครับ YouTube ได้ ทีนี้ลอง Netflix นะครับ โอเคครับ เล่นได้ปกตินะ ทีนี้ถ้าเป็นการเชื่อมต่อ Wi-Fi ล่ะใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากจะต่อ Wi-Fi ก็ให้เรามาที่เมนูนะครับ แล้วก็เลือกเครือข่าย แล้วก็เป็นการเชื่อมต่อเครือข่ายครับ เลือกมาเป็นกำหนดเอง แล้วก็กดมาที่ไร้สายนะครับ อันนี้หน้านี้ให้ตอบว่าไม่ใช่นะครับ แล้วก็เลือก Wi-Fi ที่เราต้องการจะเชื่อมต่อครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi ของเราให้เรียบร้อยนะครับ ใส่รหัสเสร็จแล้วให้กดปุ่มย้อนกลับนะครับ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะครับ การเชื่อมต่อไร้สายเสร็จสมบูรณ์แล้วก็กดเสร็จสิ้น กดโอเคครับ ทีนี้ก็ลองเช็คสถานะของเราดูนะครับ สถานะเครือข่าย ตรงนี้คือมันขึ้นทั้งสองแล้วนะครับ มันขึ้นเครื่องหมายถูกทั้งสองแล้ว ตรงนี้เป็นแบบไร้สาย อันนี้ก็แบบใช้สาย อันนี้คือผมตั้งรอบแรกนะครับ อันนี้ใช้สาย ทีนี้ลองเอาอัตโนมัติดูนะครับ ว่ามันจะได้ไหม ได้แล้วนะครับ คือมันมีปัญหาแรกๆนะครับ คือว่าผมต่อแล้วมันเล่นไม่ได้ มันจะเชื่อมต่อกับเราเตอร์ได้ แต่ว่ามันจะออกอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับ ก็ให้เราไปตั้งตรง proxy นะครับ แล้วก็ gateway ตรงที่เป็นค่า ดี เอ็น เอส นะครับ พอตั้งค่าตรงนั้นเสร็จนะครับ แล้วมันก็จะได้เฉยเลย อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ตอนที่ยังไม่ตั้งแล้วมันได้ แต่พอตั้งเสร็จแล้วเรามาตั้งค่าเป็น ไอ พี address แบบอัตโนมัติทำไมมันถึงได้อันนี้ อันนี้ผมก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ผมก็ทักไปถามเข้ากับออของบริษัท panasonic นะครับ เขาก็ให้คำตอบมานะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังครับ คือผมทักไปถามว่าสวัสดีครับ ต่อทีวีกับอินเทอร์เน็ตไม่ได้ครับ แก้ไขยังไง แล้วก็ส่งรูปไปให้เขาดู แล้วก็เขาก็บอกว่าให้ลูกค้าลองรีเซ็ตทีวีดูใหม่ โดยกดปุ่มเมนูการตั้งค่าการรายการระบบแล้วก็สภาพเริ่มต้น จากนั้นทำตามขั้นตอนที่ปรากฏบนหน้าจอทีวี เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตใหม่อีกครั้งค่ะ อันนี้คือ ทาง Panasonic Thailand เขาก็บอกมาแบบนี้นะครับ แต่ว่าผมทำได้ก่อนที่ panasonic เขาจะตอบมานะครับ คือผมส่งไปนานแล้วแหละ แต่เขาเพิ่งตอบมาหลังจากที่ผมทำได้นะครับ ผมก็เลยยังไม่ได้ทำตามที่เขาบอกนะ แต่คือถ้าคนไหนทำตามผมแล้วทำไม่ได้ก็คือนี่นะ ก็ให้ทำตามที่ panasonic บอกนะครับ